แก้วหน้าม้า
นางหน้าม้าเนี่ย เป็นเมียของเจ้าจริงๆเหรอ
ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าค่ะ
ยังนะ
กำลังจะเป็น โอ้โห ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้ล่ะใช่เขาพระสุเมรุหรือเปล่าเจ้าคะ
หม่อมฉันชื่อแก้วมณีเพคะ
นี่หน้าม้า เจ้าจำใส่กระโหลกของเจ้าไว้เลยนะ จำไว้เลยนะว่าข้าเกลียดเจ้าไปไป
แต่ถ้าเป็นเรื่องอภิเษกเนี่ย เชิญเจ้าฝันหวานไปได้เลย ให้เจ้าฝันหวานซะให้พอ ฝันไปคนเดียวเลย
ปิ่นทอง แต่ปางหลังยังมีนครใหญ่
บทนำและภาพรวมของวรรณคดี บทละครนอกเรื่องแก้วหน้าม้า ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทินกร กรมหลวงภูวเนตรนรินทร์ฤทธิ์ เป็นเรื่องที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมาแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน มีการนำเค้าเรื่องมาปรับเป็นละครโทรทัศน์ และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง เนื้อหาโดยรวมมีความสนุกสนานชวนน่าติดตาม ทั้งยังมีลักษณะเด่นที่แปลกไปกว่าบทละครนอกเรื่องอื่นๆ ผู้จัดทำสนใจที่จะศึกษาและวิเคราะห์เนื้อหาในบทละครนอกเรื่องแก้วหน้าม้าในหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ลักษณะสภาพสังคมไทยที่ปรากฏร่วมสมัยและภาพสะท้อนสังคมที่ปรากฏในบทละครนอกเรื่องแก้วหน้าม้า 2. ประวัติและผลงานของผู้เขียน 3. เนื้อเรื่องย่อและแผนผังตัวละคร และ 4. แนวคิดและคุณค่าที่ได้รับจากการอ่านบทละครนอกเรื่องแก้วหน้าม้า ประวัติและผลงานผู้แต่ง บทละครนอกเรื่องแก้วหน้าม้า พระนิพนธ์ในกรมหลวงภูวเนตรนรินทร์ฤทธิ์ มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าชายทินกร ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่ 35 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาศิลา เมื่อวันอาทิตย์ เดือน 7 แรม 12 ค่ำ ปีระกา จุลศักราช 1163 ครั้นถึงรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำริว่า พระเจ้าพี่ยาเธอ พระองค์เจ้าทินกร ทรงพระปรีชารอบรู้ในราชกิจต่างๆ ควรที่จะเป็นเจ้าต่างกรมผู้ใหญ่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาเป็นกรมหลวงภูวเนตรนรินทร์ฤทธิ์ เมื่อปี พ.ศ. 2394 กรมหลวงภูวเนตรนรินทร์ฤทธิ์ ได้ทรงกำกับราชการในกรมพระนครบาลอยู่ระยะหนึ่ง สิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่ 4 เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ.
2399 พระชันษา 56 ปี ทรงเป็นต้นราชกูลทินกร กรมหลวงภูวเนตรนรินทร์ฤทธิ์ ทรงเป็นจิตรกวีสำคัญพระองค์หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ มีผลงานพระนิพนธ์สำคัญๆหลายเรื่อง เช่น โคลงนิราศฉะเชิงเทรา บทละครนอกเรื่องแก้วหน้าม้า บทละครนอกเรื่องยอพระกิ่น และเพลงยาวสังวาสอีกหลายสำนวน ซึ่งไม่ทราบระยะเวลาที่ทรงพระนิพนธ์ เนื้อเรื่องย่อ นางแก้วเป็นชาวบ้านเมืองมิถิลา เหตุที่นางมีชื่อเช่นนี้ เพราะก่อนตั้งครรภ์ผู้เป็นมารดาได้ฝันว่าเทวดานำแก้วมาให้ พอให้กำเนิดบุตรสาวเลยตั้งชื่อว่าแก้ว แต่เนื่องจากใบหน้าของนางเหมือนม้า ชาวบ้านเลยเรียกว่านางแก้วหน้าม้า ส่วนพระปิ่นทองโอรสของท้าวภูวดลมงคลราชกับนางนันทา วันหนึ่ง พระปิ่นทองทรงว่าวกับพี่เลี้ยงแล้วว่าวขาดลอยไป นางแก้วเก็บได้ เมื่อเห็นพระปิ่นทองก็หลงรักยอมคืนว่าวให้ โดยมีข้อแม้ว่าพระปิ่นทองจะต้องกลับมารับนางเข้าวังไปเป็นพระมเหสี แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่มีวี่แววจะมีขบวนมารับนางเข้าวัง จึงทวงถามสร้างความไม่พอใจให้แก่ท้าวภูวดลเป็นอย่างมาก พระองค์จึงออกอุบายให้นางไปชะลอเขาพระสุเมรุมาถวาย หากทำได้จะอภิเษกให้ นางดั้นด้นไปชะลอเขาพระสุเมรุมาถวายได้สำเร็จ เนื่องจากพระฤาษีตนหนึ่งได้มอบของวิเศษคือเรือเหาะและสิ่งสำหรับขุดเขาพระสุเมรุ อีกทั้งสามารถถอดหน้าม้าและกลับกลายเป็นสาวงามได้ แต่พระปิ่นทองยังปฏิเสธพร้อมทูลพระบิดาให้ส่งพระราชสาส์นไปขอพระธิดาต่างเมือง เมื่อนางแก้วไปทวงสัญญาอีกครั้ง พระปิ่นทองก็ยื่นเงื่อนไขอีกครั้งคือ ให้นางหาโอรสที่เกิดขึ้นจากพระองค์มาถวาย นางจึงตามพระปิ่นทองไปยังเมืองโรมวิถี และถอดหน้าม้าออก ทำให้พระปิ่นทองหลงรักนางแก้ว ทั้งสองลักลอบมีความสัมพันธ์กัน จนนางแก้วตั้งครรภ์ ก่อนพระปิ่นทองเดินทางกลับเมืองมิถิลา ได้มอบพระภูษาและแหวนให้ดูต่างหน้า หลังจากนางคลอดพระโอรสก็ติดตามพระปิ่นทองมาที่เมืองมิถิลา และทราบจากพระฤาษีว่าพระปิ่นทองอยู่ในอันตรายจึงไปช่วยอีกครั้ง พระปิ่นทองกลับไปยังเมืองมิถิลา แล้วนางแก้วได้พาพระโอรสพร้อมแหวนของพระปิ่นทองมาถวาย ตอนแรกพระปิ่นทองไม่เชื่อ แต่จำนนด้วยหลักฐาน ทั้งได้รับการยืนยันจากนางสร้อยสุวรรณและนางจันทระ จึงจัดงานอภิเษกสมรสให้กับนางแก้ว แผนผังตัวละครเรื่องแก้วหน้าม้า ภาพสะท้อนสังคมที่ปรากฏในเรื่องแก้วหน้าม้า ด้านวิถีชีวิต วรรณคดีเรื่องแก้วหน้าม้าสะท้อนให้เห็นว่า การกระทำของมนุษย์ที่ดำรงมั่นอยู่ในคุณความดี สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้สมปรารถนาได้ จึงเป็นแก่นเรื่องที่สอดคล้องกับคติพุทธศาสนา คือ ทำดีได้ดี เหมือนกับเนื้อเรื่องของแก้วหน้าม้า ที่สร้างแก้วหน้าม้าขึ้นมาให้มีความอัปลักษณ์ แต่ยังมีความซื่อสัตย์มั่นคงต่อรักที่มีให้พระปิ่นทอง และยังมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอีกด้วยค่ะ ด้านประเพณี วรรณคดีเรื่องแก้วหน้าม้าสะท้อนภาพประเพณีการสมรสและประเพณีการเกิด ด้านการปกครอง วรรณคดีเรื่องแก้วหน้าม้า สะท้อนให้เห็นการปกครองในสมัยก่อนเป็นการปกครองแบบราชาธิปไตย หรือกษัตริย์ปกครอง ความเป็นความตายล้วนขึ้นอยู่ในมือพระราชา ด้านค่านิยม วรรณคดีเรื่องแก้วหน้าม้า สะท้อนภาพแนวคิดเรื่องความซื่อสัตย์ แนวคิดเรื่องความเฉลียวฉลาด แนวคิดเรื่องความเมตตา กรุณา แนวคิดเรื่องการเสียสละ แนวคิดเรื่องการกล้าหาญ และแนวคิดเรื่องความอดทนของสตรี ด้านความเชื่อ วรรณคดีเรื่องแก้วหน้าม้า สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อด้านไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา เห็นได้จากของวิเศษได้แก่ เรือเหาะ พร่า กระทาย แนวคิดและคุณค่าที่ได้รับจากการอ่านวรรณคดีเรื่องแก้วหน้าม้า แนวคิดและข้อคิดที่ได้ อย่ามองคนแค่เพียงภายนอก คนดีไม่ใช่ดูที่รูปร่างหน้าตา แต่ขึ้นอยู่กับนิสัยและจิตใจภายในค่ะ คุณค่าที่ได้รับ การมองคนและค่าของคน ผู้คนมักมองคนที่ใบหน้าไม่ดูที่จิตใจ คนบางคนหน้าสวยแต่จิตใจไม่ดีก็มีค่ะ การไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและความลำบาก รวมทั้งเรื่องของบทบาทสตรีเพศในสังคมสมัยก่อน ที่ถูกสังคมตีตราว่าต้องอยู่เหย้าเฝ้าเรือน แต่นางแก้วต่างออกไป พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นหญิงก็จับดาบปกป้องบ้านเมืองได้ไม่ต่างจากชายค่ะ